ไม่ใช่ว่าคนสายตายาวทุกคนจะต้องใช้เลนส์ progressive นะคะ ทั้งนี้นะคะจะใช้เป็นเลนส์ประเภทไหนดีก็ขึ้นกับปัญหาสายตานะคะ แล้วก็โจทย์การใช้งานของคนคนนั้นด้วยเช่นกันค่ะสำหรับใครนะคะที่อายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไปอะค่ะ มีปัญหาสายตาสั้นเป็นทุนเดิมก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะคะ และปัจจุบันก็เจอกับปัญหาสายตายาวตามวัยด้วย ซึ่งไม่ใช่ทุกเคสที่จะเลือกตัดแว่น progressive นะคะ เพื่อแก้ปัญหาสายตาสั้นและยาวในแว่นเดียว อย่างลูกค้าบางท่านนะคะ ก็เลือกตัดจากปัญหาการใช้งานที่คิดว่าเป็นปัญหาหลักๆมากกว่านะคะ คิดว่ามองไกลรู้สึกว่าเบลอมากกว่านะคะ อยากจะใส่แว่นแบบติดหน้าเป็นประจำ แต่ถ้าเกิดว่ามองใกล้ยังพอยืดแขนได้ หรือว่าพอถอดแว่นออกแล้วอ่านได้ดีอะค่ะ แบบนี้เขาก็อาจจะเลือกแก้แค่แว่นมองไกลอย่างเดียวก็ได้ หรือบางคนที่สายตาปกติมาตลอดชีวิตเลยอะค่ะ มองได้ดีมาตลอดจนอายุ สี่สิบ กว่าแล้วเริ่มมีปัญหาสายตายาว ถ้าเป็นกรณีที่สองนะคะ ลูกค้าเองส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะมาใส่แว่นติดหน้าเป็นประจำเนาะ ก็จะเลือกอ่านแค่เลือกตัดนะคะ แค่แว่นอ่านหนังสือเอาไว้ใช้งานแค่ระยะที่จำกัดหรือระยะที่เป็นปัญหาแบบนั้นก็ได้เช่นกัน ทั้งนี้ทางร้านของเราเองนะคะ ก็มีทุกสเปคเลนส์ support ทุกปัญหาสายตานะคะ ยังไงสามารถเข้ามาปรึกษาที่หน้าร้านก่อนได้ค่ะ